สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปัตตานีบ้านเราค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกาค่ะ ทาง สวท.ปัตตานี FM 101 เมกะเฮิรตซ์ และทาง สวท. เพจ สวท.ปัตตานี FM 101 นะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้ที่ทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปพระราชทานดินฝังศพและวางพวงมาลาหน้าหลุมศพนายอาซิฟ พิทักษ์คุมพล อดีตจุฬาราชมนตรีคนที่ 18 แห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ เมื่อวานนี้เวลา 11 นาฬิกานะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ค่ะ เชิญดินฝังศพพระราชทาน วางบนหลุมศพของนายอาซิฟ พิทักษ์คุมพล อดีตจุฬาราชมนตรีคนที่ 18 แห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ที่ได้ถึงแก่อนิจกรรมด้วยอายุ 76 ปี หลังเข้ารับการรักษาอาการป่วย โดยเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย จนกระทั่งถึงแก่อนิจกรรมนะคะ เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 เวลา 10 นาฬิกา 32 นาทีค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ นายสุทธิพงษ์ จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้เป็นผู้แทนของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ในการวางดินประทานหน้าหลุมศพของนายอาซิฟ พิทักษ์คุมพล อดีตจุฬาราชมนตรีคนที่ 18 แห่งราชอาณาจักรไทยด้วยค่ะ โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีนะคะ พลตำรวจเอกทวี สอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายเสริมศักดิ์ พงษ์พาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ นางพวงเพชร ชุนละเอียด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยนายสมนึก พรหมเขียว รองผู้ว่าราชการ ขออภัยค่ะ นายสมนึก พรหมเขียว ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็คณะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา หัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสงขลา แล้วก็มีผู้แทนสำนักจุฬาราชมนตรี คณะกรรมการกลางอิสลามประจำจังหวัดสงขลา คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ตลอดจนพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดสงขลาและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเข้าร่วมกว่า 5,000 คนเลยทีเดียวนะคะ ในการนี้ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์ไปวางหน้าหลุมศพอดีตจุฬาราชมนตรี ณ กูโบ มัสยิดกลาง ประจำจังหวัดสงขลา ตำบลคลองแห อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ คุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะ นายอาซิฟ พิทักษ์คุมพล เกิดเมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 490 ที่ตำบลหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เป็นบุตรของนายมะแอกับนางณ พิทักษ์คุมพล ได้มีการสมรสกับนางรอมีอะห์ พิทักษ์คุมพล มีบุตรด้วยกัน 4 คนค่ะ เป็นบุตรชาย 3 คน หญิง 1 คนนะคะ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนบ้านหัวเขา อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา ต่อมาในระดับมัธยมศึกษาต้นนะคะ ได้เรียนที่โรงเรียนสงเคราะห์ประชา อำเภอเมือง จังหวัดสงขลาค่ะ สำหรับด้านการศาสนานั้นนะคะ ได้ศึกษาที่ปอเนาะอันนาซอนียะ อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา และศึกษาต่อที่ปอเนาะตุยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือโรงเรียนสกุลศาสตร์ ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีนั่นเองค่ะ โดยมีความสามารถทางด้านภาษาอาหรับ ภาษายาวี ภาษาบาฮาซอ ภาษามาเลย์ ภาษาบรูไน และภาษาอินโดนีเซียค่ะ นอกจากนี้นายอาซิฟ พิทักษ์คุมพลนะคะ เคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดสงขลาด้วย และดำรงตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยคนที่ 1 เคยปฏิบัติหน้าที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาระหว่างปี 2539 ถึง 2543 พร้อมเป็นหัวเรือใหญ่ในการช่วยเหลือพี่น้องมุสลิม โดยเฉพาะในเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ตั้งแต่ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการอิสระไต่สวนข้อเท็จจริงกรณีเหตุการณ์มัสยิดกรือเซะ เหตุการณ์ที่อำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาสนะคะ ท่านเคยดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อสอบสวนและศึกษาเหตุการณ์ความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นคณะทำงานเผยแพร่แนวทางที่ถูกต้องตามหลักศาสนา กระทรวงมหาดไทย และยังดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการจัดทำหลักสูตรและตำราอิสลามที่ใช้โดยกรมวิชาการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ และก็ยังมีเรื่องของการส่งเสริมการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกหลายมหาลัยด้วยกันนะคะ สำหรับเส้นทางการเป็นจุฬาราชมนตรีของนายอาซิฟ พิทักษ์คุมพล โดยเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2553 ที่ประชุมคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศ ได้มีมติให้นายอาซิฟ พิทักษ์คุมพล เป็นผู้สมควรดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรี และได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นจุฬาราชมนตรีลำดับที่ 18 แห่งราชอาณาจักรไทยเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2553 ค่ะ ก็เป็นประวัติอย่างย่อนะคะของท่านอาศิส พิทักษ์คุมพล อดีตจุฬาราชมนตรีคนที่ 18 แห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรายการปัตตานีบ้านเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังและรับชมค่ะ ทีมงานช่างเทคนิคของเราในวันนี้นะคะ คุณเด่นบากา นำโดยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี นายนิพัฒน์ เพชรละมุน ดิฉันจิตาพันธ์ สุวรรณกุล ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ พบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 9 นาฬิกา 10 นาทีโดยประมาณจนถึง 10 นาฬิกาค่ะ วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ